ถ้าหากว่าสวนของใครนะครับผมทุเรียนเนี่ยจะโตก็ไม่โตจะตายก็ไม่ตายสักทีนะครับผมไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับผมต้นไม่โตยอดไม่มาไม่รัดยอดใบใหม่ไม่ออกใบออกมาก็ลีบก็เล็กไม่เขียวไม่เข้มนะครับดูไม่สมบูรณ์นะครับดูขัดหูขัดตาเหลือเกินนะครับผมแนะนำนะครับผมใช้ยาฟู่กับเทพดินนะครับผม1ชุดเนี่ยนะครับผสมน้ำได้ 1,000 ลิตรนะครับผมสำหรับ คนที่เริ่มใช้นะครับผมผสมน้ำได้ 1,000 ลิตรแต่ใช้ไปนานๆเข้าเนี่ยนะครับผมโอ้ชุดหนึ่งนี่ผสมได้เกือบ 2,000 ลิตรเลยทีเดียวต้องบอกอย่างนี้นะครับอ้าวแล้วมันใช้ยังไงมันพ่นยังไงนะครับผมเราฉีดพ่นนะครับผมเน้นไปที่บริเวณปลายรากหรือว่ารอบทรงพุ่มนะครับเน้นๆเลยนะครับใบเนี่ยเราฉีดผ่านๆพอสำหรับต้นที่อายุ5ปี6ปี7ปีไปแล้วนะครับมีโรคนะครับผมเป็นไฟทอปทอร่านะครับน้ำเหลืองไหลนะครับเราฉีดพ่นนะครับไปที่แผลนะครับที่มีน้ำเหลืองไหลหรืออาบไปที่ต้นนะครับหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยแล้วแต่สวนนะครับบางสวนก็7วัน3วัน10วัน15วันก็ว่ากันไปนะครับ แผลเนี่ยที่เคยเป็นน้ำเหลืองไหลเนี่ยจะมีอาการแห้งนะครับสำหรับทุเรียนที่มีการโฉบสารนะครับรากหงิกนะครับถอดใบถอดกิ่งนะครับใบไม่มาต้นโทรมนะครับหลังเก็บเกี่ยวใช้เหมือนเดิมเลยครับยาฟู่กับเทพดินนะครับ1ชุดผสมน้ำ 1,000 ลิตรฉีดรอบทรงพุ่มนะครับฉีดใบผ่านๆผมบอกเลยครับว่าการทำใบ1ใบ2ใบ3ในรอบถัดไปเนี่ยนะครับผมมาพร้อมมาเสมอแล้วทุเรียนในสวนของท่านนะครับผมจะทำง่ายมากๆเลยครับ